The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden light.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wonders Football นะคะ ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวสนุกๆ น่าสนใจเกี่ยวกับโลกฟุตบอลให้ฟังกันค่ะ ดิฉันปุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมปันครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆ แล้วก็น่าติดตามจริง ๆ ครับ เป็นเรื่องชีวิตวัยเด็กของนักฟุตบอลคนหนึ่งเลย ที่หลายคนรักเลยนะ ผ่านหนังสือของเขาเอง
ใช่เลยค่ะ เรากำลังจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวจากหนังสือ Si Senor My Liverpool Years ของ Roberto Firmino ค่ะ โดยเฉพาะบทที่ สอง ชื่อว่า Ball on the Roof
หรือลูกบอลบนหลังคาครับ
ใช่ค่ะ บทนี้คือแบบเล่าถึงจุดเริ่มต้นชีวิตเขาเลยที่บราซิล ก่อนที่โลกจะรู้จักเขาแบบทุกวันนี้
เหมือนเปิดประตูไปดูโลกอีกใบของฟืมิโน่เลยนะครับทำให้เราได้สัมผัสเอ่อสภาพแวดล้อมที่เขาโตมา ครอบครัวเขาเป็นยังไง ความผูกพันกับฟุตบอล
แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เป็นเหมือนบันไดก้าวแรกของเขาเนอะพอได้อ่านจากมุมมองเขาเองมันทำให้เราเข้าใจเบื้องหลังความสำเร็จในสนามชัดขึ้นมากๆเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ย้อนไปจุดเริ่มต้นเลย ที่ย่าน Trapiche เมืองมาเซล รัฐอาลาโกอัส
ทางตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิลใช่ไหมคะ
ครับผม ฟืมิโน่เล่าว่าชีวิตตอนนั้นน่ะ ถึงจะไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอะไรเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจำได้แม่นคือ ที่บ้านไม่เคยขาดอาหาร ไม่เคยอดอยาก
อืม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บรรยายภาพ Trapiche ไว้ค่อนข้างเอ่อชัดเจนนะคะว่าเป็นย่านที่ค่อนข้างยากจน ถนนนี่เป็นดินลูกรัง เป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ โดยเฉพาะเวลาฝนตกนี่คงเละน่าดูเลย บ้านส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านชั้นเดียวง่ายๆ ก่ออิฐโชว์แนวไม่ได้ฉาบปูนสวยงามอะไร
มันสะท้อนภาพการเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่แถวนั้นได้ดีเลยนะคะ
แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือเขาบอกว่าย่าน Trapiche เนี่ย อยู่ห่างจากย่านคนรวยแค่ขับรถ สิบ นาทีเองละ
โห จริงเหรอคะ
ครับ พอข้ามสะพานไปปุ๊บ ก็เจออพาร์ตเมนต์หรูริมหาด มีสระว่ายน้ำเลย มันเป็นภาพที่แบบตัดกันชัดเจนมาก
อืม ตรงนี้มันสะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่รุนแรงในบราซิลเลยนะคะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้ชื่อว่ายากจนที่สุดของประเทศ การอยู่ใกล้ความรวยแต่เข้าไม่ถึงนี่มัน
ครับ มันอาจจะสร้างทั้งความรู้สึกแปลกแยก แต่ก็น่าจะเป็นแรงผลักดันให้ต้องสู้เหมือนกันนะ
เขาเล่าถึงวิถีชีวิตในชุมชนด้วย อย่างเรื่องร้านค้าแถวบ้านที่คุณแม่เคยไปซื้อของจำเป็นมาก่อน แล้วค่อยจ่ายตังค์ตอนสิ้นสัปดาห์ได้
อ๋อ ใช่ใช่ อันเนี้ยสะท้อนถึงความสัมพันธ์ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันของคนสมัยก่อนได้ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็บอกว่าพอโตขึ้น กลับไปดูร้านเดิมอีกที ร้านก็เปลี่ยนไปแล้ว ทาสีใหม่ มีชื่อใหม่ แต่ที่สำคัญคือมีลูกกรงเหล็กเพิ่มขึ้นมา
เอ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งประตูหน้าต่างเลย เวลาซื้อของต้องยื่นเงินยื่นของผ่านช่องลูกกรง
ก็น่าจะเพราะปัญหาอาชญากรรมที่มันเพิ่มขึ้นตามยุคสมัยนะครับ
อืม แต่ถึงแม้จะโตมาในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างลำบาก ฟีมิโนย้ำตลอดเลยนะคะว่าเขาภูมิใจมากที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขาบอกคนแถบนั้นขึ้นชื่อเรื่องความขยันอดทน สู้ชีวิต
ครับ ซึ่งน่าจะเป็นคุณสมบัติที่ส่งต่อมาถึงตัวเขาด้วย
พูดถึงเรื่องสู้ชีวิตก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงครอบครัวเขาได้เลย โดยเฉพาะคุณพ่อโชเซ่โรเบโตที่ทำงานหนักมาก
ใช่เลยครับ คุณพ่อเขาเป็นพ่อค้าเร่ริมถนน ขายเครื่องดื่มพวกน้ำอัดลม เบียร์ น้ำแร่ ต้องแบกถังน้ำแข็งหนักๆ ไปตั้งขายตามหน้าไนท์คลับหรืองานเทศกาลต่าง
ๆ โห เป็นงานที่หนักแล้วก็ไม่แน่นอนเลยนะคะ
ๆ ครับ หนักมาก เฟมิโนเล่าว่าพ่อทำงานหนักมาตลอดชีวิตเลย เขาเพิ่งจะสามารถขอให้พ่อหยุดทำงานได้จริง ๆ ก็ตอนที่ตัวเขาเองย้ายไปเล่นฟุตบอลที่เยอรมนีแล้ว
อ๋อ ตอนที่เริ่มมีรายได้มากพอจะดูแลครอบครัวได้เต็มที่
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพัน ความกตัญญูที่เขามีต่อคุณพ่อมากๆเลย
ถึงจะทำงานหนักแต่คุณพ่อก็มีบทบาทสำคัญในชีวิตวัยเด็กเขาไม่น้อยเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องฟุตบอล เขาเล่าว่าพ่อชอบพาไปดูทีมท้องถิ่น ซี อาร์ บี แข่ง
ครับคลับดิเรกาตัสบราซิล ที่สนามกีฬาเรเปเล่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้าน เดินไปประมาณ สิบห้า นาทีเอง
แต่การเดินทางไปสนามกีฬาก็แอบมีผจญภัยเล็กๆนะคะ เพราะต้องเดินข้ามสะพานไม้ผุๆที่พาดอยู่เหนือท่อระบายน้ำเปิดใหญ่ๆ ที่เรียกว่าวาเลตตอง
อ๋อ ที่เหมือนคลองน้ำเสียดีๆ นี่เอง
ใช่ค่ะ เขาเล่าว่าต้องข้ามแบบระวังมากๆ เพราะเคยเห็นคนพลัดตกลงไปด้วยซ้ำ ฟังแล้วก็หวาดเสียวเหมือนกัน
ครับผม นอกจากฟุตบอลแล้ว คุณพ่อยังเป็นคนรักเสียงเพลงตัวยงเลย ชอบฟังเพลงของโรเบโต คาร์ลอส นักร้องระดับตำนานของบราซิล
คนละคนกับโรเบโต คาร์ลอส แบ็กไซด์เท้าหนักนะคะ ต้องย้ำนิดนึง
ฮ่าฮ่าใช่ครับ คนละคนกัน และดูเหมือนว่าสายเลือดศิลปินจะส่งมาผ่านมาถึงฟีมิโนด้วยนะ เขาบอกว่าตัวเองก็รู้สึกว่ามีจังหวะดนตรีในตัวเหมือนกัน
<laughs> เอ้าเหรอคะ
ครับ ตอนเด็กๆ ถึงขั้นเคยไปหัดเล่นเครื่อง percussion ในวงดนตรีสไตล์พื้นเมืองที่เรียกว่าพาโกด้วยนะ
โห จริงดิ
เขาถึงกับจิตตลกว่าถ้าชีวิตนี้ไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพ ก็อาจจะลองไปเอาดีทางด้านเป็นนักร้องดูบ้าง ใครจะไปรู้
ฟังดูน่าสนุกดีนะคะ แต่ถ้าพูดถึงชีวิตประจำวันจริงๆ คนที่ดูแลเขามากที่สุดก็น่าจะเป็นคุณแม่ มาเรียซิซาร่า หรือโดนาซิซ่าที่คนแถวนั้นเรียก
ครับ คุณแม่เล่าว่าฟิมิโนตอนเด็กๆ นี่ซนสุดๆ เลย เป็นเด็กที่อยู่ไม่สุข พลังงานล้นเหลือมาก พอเริ่มหัดเดินได้ก็เดินชนข้าวของในบ้านกระจุยกระจาย
ฮ่าฮ่าฮ่านึกภาพออกเลย
พอโตขึ้นมาหน่อยก็ยังซุ่มซ่ามเหมือนเดิม ความซนของเขานี่ถึงขนาดที่เพื่อนบ้านบางคนทนไม่ไหว ต้องแอบเอามีดมากรีดลูกบอลเขาทิ้ง
โห ถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะ แสดงว่าคงเล่นเสียงดังน่าดู
ครับ เพื่อจะได้มีโอกาสพักผ่อนงีบหลับตอนบ่ายแบบเงียบๆบ้าง
แต่จริง ๆ แล้วความซนของเขาก็เป็นเรื่องที่คุณแม่เป็นห่วงมากที่สุด เพราะสภาพแวดล้อมในย่าน Trapiche ตอนนั้นค่อนข้างอันตราย Firmino เล่าเองเลยว่ามีทั้งเรื่องยาเสพติด แก๊งอันธพาล ความรุนแรง
ครับ การทะเลาะวิวาท ยิงกัน เขาบอกว่าเคยเห็นศพคนตายตามถนนจนชินตาไปแล้ว ซึ่งมันน่าเศร้านะครับ ที่เด็กคนหนึ่งต้องโตมากับการเห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
น่าเห็นใจคุณแม่มาก ๆ เลย ด้วยเป็นห่วงท่านก็พยายามทุกทางที่จะให้ลูกอยู่ในที่ปลอดภัย พยายามล็อกประตูบ้านไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้านคนเดียว
แต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรหยุดความคลั่งไคล้ในฟุตบอลของ Firmino ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาเล่าว่าตัวเองแสบใช่ย่อยเลย ถ้าแม่ออกไปทำงานแล้วล็อกประตูไว้ เขาก็จะหาทางปีนกำแพงเตี้ยๆหลังบ้านหนีออกไปจนได้
โหเก่งนะเนี่ย
หรือถ้าแม่เอากุญแจไปซ่อน เขาก็จะรื้อหาจนเจอ เขาบอกว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้เขากลับเข้าบ้านก็คือตอนหิว ถึงเวลากินข้าวเท่านั้น
ครับ ซึ่งมื้อกลางวันส่วนใหญ่ก็เป็นเมนูง่ายๆ แต่มีประโยชน์อย่างข้าวกับถั่ว แล้วก็มีเนื้อไก่บ้าง
ความผอมและวิ่งเร็วของเขานี่เองที่ทำให้คนแถวบ้านตั้งชื่อเล่นให้ว่าเบเบโต
อ๋อ ตามชื่อเบเบโตกองหน้าดังทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี เก้าสี่
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ในครอบครัวเขาก็มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อมาร์เซล่า แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันมากเหมือนพี่น้องแท้ๆ ชื่อเซกินยา
ครับ เป็นลูกชายของคุณลุงมาร์ซินโยน้องชายคุณแม่
ไอ้แค่ไหน ดูเหมือนว่าในหัวของเด็กชาย RobertoFirmino จะมีแต่เรื่องเดียวจริง ๆ ค่ะ คือฟุตบอล
หลงไหลแบบเข้าเส้นเลยครับ เขาเล่าว่าใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับการเตะบอลอัดกำแพงบ้านตัวเองเป็นพันๆ ครั้งต่อวันเลยนะ
โห พันครั้ง
ครับ เพื่อฝึกการจับบอล การเดาะบอล มันคือการซ้อมในแบบของเขาเอง และพอเช้าตรู่เขาก็จะรีบหนีออกจากบ้านไปรวมตัวกับเพื่อนๆ เพื่อเล่นบอลกัน
มีเรื่องน่ารักน่ารักคือเขาบอกว่าถ้าวันไหนเขาตื่นสายหรือออกจากบ้านช้า เพื่อนๆที่รออยู่ข้างนอก ก็จะใช้วิธีเก็บก้อนหินเล็กๆขว้างขึ้นไปบนหลังคาบ้านเขาปอกปอกปักปัก
<laughs> เป็นสัญญาณเรียก
ใช่ค่ะ เรียกให้ออกไปเล่นด้วยกัน
การได้เล่นฟุตบอลตามถนน บนพื้นสนามที่ไม่เรียบเป็นดินบ้าง เป็นโคลนบ้าง ไม่มีเส้นไม่มีกฎอะไรตายตัวแบบนี้นี่แหละครับ ที่ถือเป็นเบ้าหลอมสำคัญมากๆของนักบอลบราซิลหลายคนเลย
มันบีบให้ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวสูงมากเลยนะคะ ในการครองบอลเลี้ยงหลบคู่แข่งในสนามแคบๆ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์
ครับ ต้องเอาตัวรอดให้ได้ Firmino บอกเองเลยว่าสภาพแวดล้อมแบบนั้น มันบังคับให้ต้องปรับตัว ต้องเรียนรู้วิธีเก็บบอลไว้กับเท้าให้นานที่สุด ต้องแกร่งทั้งกายและใจ
เพราะสำหรับเด็กๆ ในย่านยากจนอย่าง Trapiche ฟุตบอลมันไม่ใช่แค่เกม แต่มันแทบจะเป็นความหวังเดียว ทางออกเดียวจากสภาพที่เป็นอยู่เลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่เลยครับ มันคือการฝึกทักษะชีวิตไปพร้อม ๆ กับทักษะบอลเลย ความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สิ่งเหล่านี้ถูกปลูกฝังไปโดยไม่รู้ตัวจากการเล่นบอลข้างถนนนี่เอง
แล้วด้วยความที่เป็นเด็กซนและบ้าบอลนี่แหละค่ะทำให้มีเรื่องผจญภัยหวาดเสียวเกิดขึ้นจนได้ เขาเล่าถึงเหตุการณ์ลูกบอลบนหลังคาตามชื่อบทเลย
อ๋อ ใช่ใช่ ตอนนั้นน่าจะอายุราวๆแปดถึงเก้าขวบ กำลังซนเลย ลูกบอลดันลอยไปติดอยู่บนหลังคาโรงเรียนมาริอารีตาลีราเดลอาเมดา
ซึ่งจะเป็นหลังคาโลหะสูงแล้วก็ค่อนข้างเรียบด้วย
ครับ ด้วยความที่อยากได้บอลคืนใจจะขาด เด็กชายฟิร์มิโนก็เลยตัดสินใจ ปีนกำแพงโรงเรียนขึ้นไปบนหลังคาจนได้
โห กล้ามาก
เขาเก็บลูกบอลมาได้สำเร็จ แต่ปัญหาใหญ่กว่าคือ ตอนลงนี่สิครับ หลังคามันทั้งสูง ทั้งเรียบ ทั้งชัน เขาหาทางลงไม่ได้ ติดอยู่บนนั้นนานพอสมควรเลย
อ้าว แล้วทำไงคะทีนี้
จนกระทั่งคุณแม่มาเจอเขาพอดี นึกภาพออกเลยว่าแม่คงทั้งโกรธ ทั้งตกใจ ทั้งเป็นห่วง
สุดท้ายก็ลงมาได้อย่างปลอดภัย แต่ก็คงโดนดุไปชุดใหญ่เลยนะคะ เป็นวีรกรรมที่จำไม่ลืมเลย
ความอันตรายในวัยเด็ก เขาไม่ได้มีแค่เรื่องความสูงนะครับ ยังมีเรื่องสัตว์เลี้ยงด้วย เขาเล่าว่าแถวบ้านมีหมาดุอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเหมือนจะจำหน้าเขาได้
โห ยังไงคะ
ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านหรือวิ่งเล่นแถวนั้น มันจะต้องวิ่งไล่กัดเขาตลอด
อ้าวแล้วทำยังไงอะคะนั่น
จนสุดท้ายเขาบอกว่าต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเลยทีเดียว เพื่อความปลอดภัย เขาถึงกับติดตลกว่าไม่เคยเจอกองหลังคนไหน ตามประกบติดเขาได้เหนียวแน่นเท่าหมาตัวนี้มาก่อนเลย
<laughs> คิดได้นะคะ แต่ก็แฝงความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่น่ากลัวและส่งผลกระทบจริง ๆ คงต้องเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เขาเจอ
ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นเขาก็จำฝังใจมาถึงทุกวันนี้เลย ตอนนั้นเขากำลังเล่นบอลอยู่แถวแถวบาร์เล็ก ๆ แห่งหนึ่ง แล้วจังหวะหนึ่ง เท้าเกิดพลาดตกลงไปติดอยู่ในร่องท่อระบายน้ำที่ฝาปิดมันชำรุดอยู่
แล้วมันร้ายแรงแค่ไหนคะ
ร้ายแรงมากครับ เขาบอกว่าเป็นแผลลึกมาก ฉีกเข้าไปจนเห็นกระดูกข้างในเลย เลือดไหลออกมาเยอะมากจนเขาเกือบจะหมดสติไปตรงนั้น
โห น่ากลัวมาก
ครับ น่ากลัวมากสำหรับเด็กคนหนึ่ง สุดท้ายก็ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล แล้วต้องเย็บแผลไปถึง สิบ เข็ม
โอ้โห สิบเข็มเลยเหรอคะ แล้วมันส่งผลอะไรระยะยาวไหมคะ
โชคดีที่มันไม่ได้กระทบกระเทือนต่อเส้นเอ็นหรือกระดูกโดยตรง จนทำให้เล่นบอลไม่ได้นะครับ แต่เขาก็บอกว่าแผลเป็นขนาดใหญ่จากเหตุการณ์นั้น ยังคงอยู่กับเขามาจนถึงทุกวันนี้
เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความอันตรายที่เคยผ่านมานะคะ แล้วก็โชคดีแค่ไหนที่ยังเล่นบอลต่อไปได้
ฟังดูแล้วชีวิตวัยเด็กเขาผูกพันกับบอลข้างถนน และความเสี่ยงภัยต่างๆ เยอะเลยนะครับ แล้วเรื่องการเรียนการศึกษาในระบบล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
แม้จะดูเหมือนทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้ฟุตบอลนะคะ แต่เรื่องเรียนก็ไม่ได้ถูกทิ้งไปซะทีเดียว ตอนอายุราวๆ สิบ ขวบ เขาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนรัฐบาลชื่อ Tarcísio de Jesus ซึ่งที่นี่มีการตั้งทีมฟุตบอลของโรงเรียนขึ้นมา
อ่า แสดงว่าเริ่มได้เล่นบอลแบบมีระบบ มีทีม มีโค้ชบ้างแล้ว
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งฟิมิโนบอกว่าการได้เข้าร่วมทีมฟุตบอลโรงเรียนนี่แหละที่ช่วยสอนเขาเรื่องการทำงานเป็นทีม การเล่นเพื่อส่วนรวม แล้วก็เรื่องระเบียบวินัย ซึ่งมันต่างจากการเล่นบอลข้างถนนกับเพื่อนๆ
ครับ เขาบอกว่าตรงนี้เองที่เขาได้ค้นพบสิ่งที่เรียกว่า จิตวิญญาณแห่งความสามัคคี Spirit of Solidarity ซึ่งมันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในสไตล์การเล่นของเขาในเวลาต่อมา ที่เรามักจะเห็นเขาเล่นเพื่อทีมเสมอ
มีเรื่องเล่าจากคุณครูที่โรงเรียนด้วยนี่คะ
ใช่ครับ มีคุณครูคนหนึ่งชื่ออาริเอล ซานติอาโกเล่าความหลังให้ฟังว่า ตอนนั้นฟิมิโนเป็นเด็กขี้อายมากๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่สิ่งหนึ่งที่ครูจำได้แม่นคือ ทุกๆ ช่วงพักกลางวัน ฟิมิโนจะมาที่ห้องทำงานครู
พร้อมกับรอยยิ้มเขินๆ
ใช่ครับ เพื่อขอยืมลูกฟุตบอลไปเล่นกับเพื่อนๆเสมอ แสดงว่าฟุตบอลคือความสุขที่แท้จริงของเขาจริง
แล้วจากเด็กขี้อายที่ชอบเตะบอลตอนพักเที่ยง อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางนักบอลอย่างจริงจังมากขึ้นล่ะคะ
ๆ จุดเปลี่ยนนั้นมาถึงตอนที่เขาอายุได้ สิบสี่ ปีครับ มันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ก็เหมือนถูกกำหนดไว้นะ วันหนึ่ง คุณแม่เขากำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนบ้านตามปกติ แล้วเพื่อนบ้านคนนั้นก็เหลือบไปเห็นฟีมิโนซึ่งตอนนั้นใส่เสื้อทีม ซี อาร์ บี เดินผ่านมาพอดี
อ๋อ
เลยเอ่ยปากถามคุณแม่ว่า ลูกชายเล่นฟุตบอลด้วยเหรอทำไมไม่ลองพาไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสร ซี อาร์ บี ดูล่ะ
โห เหมือนเป็นคำถามที่จุดประกายเลยนะคะ แล้ว ซี อาร์ บี ก็เป็นทีมโปรดของคุณพ่อเขาอยู่แล้วด้วย
ใช่เลยครับ ประกอบกับคุณลุงมาซินโย น้องชายคุณแม่ ก็พอจะรู้จักคนในสโมสร ซี อาร์ บี อยู่บ้าง เลยอาสาช่วยประสานงาน ติดต่อเรื่องการทดสอบฝีเท้าให้ ทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมดเลย
แล้วการทดสอบฝีเท้าเป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นน่าดูเลย
คุณแม่ก็พาเขานั่งรถเมล์ประจันทางไปที่สโมสร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที พอไปถึงก็ได้พบกับโค้ชทีมเยาวชนตอนนั้น ชื่อว่าคิวยาเม่ฟาเลียส
ค่ะ
โค้ชฟาเลียสเล่าเหตุการณ์วันนั้นว่า ตอนนั้นทีมกำลังซ้อมกันอยู่ แล้วคุณแม่ของฟิมิโน่ก็เดินเข้ามาแนะนำตัว แล้วก็ขอร้องว่าอยากให้ลูกชายได้ลองทดสอบฝีเท้าดูสักหน่อย
แล้วโค้ชว่ายังไงคะ
โค้ชก็ใจดีนะครับ บอกว่าได้ แล้วก็พาฟิมิโน่ไปที่สนามซ้อมเล็กๆ ข้างๆ แล้วเรื่องที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น โค้ชฟาเลียสเล่าว่าฟิมิโน่สัมผัสบอลไปแค่ สาม ครั้งเท่านั้น
แค่สามครั้งเหรอคะ
ใช่ครับ แค่ สาม ครั้งจริง ๆ โค้ชบอกว่าเขาสัมผัสบอลแรก จับบอลสองจังหวะ แล้วก็จ่ายบอลแค่นั้นเอง โค้ชเห็นแววบางอย่างที่พิเศษมากๆ ในตัวเด็กคนนี้ทันที
โห สุดยอด
เลยหันไปบอกคุณแม่เลยว่า คุณผู้หญิงไม่ต้องทดสอบอะไรต่อหรอกครับ บอกให้หนุ่มน้อยคนนี้ไปเตรียมเอกสารมาสมัครเข้าทีมเยาวชนของเราได้เลย
โอ้โห เหมือนกับรักแรกพบในโลกฟุตบอลเลยนะเนี่ย แค่สามสัมผัสก็เห็นอนาคตแล้ว นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพของ Roberto Firmino กับสโมสร ซี อาร์ บี ทีมในบ้านเกิดเขาเอง
ถึงแม้ว่าลึกๆแล้ว เขาจะแอบเป็นแฟนบอลตัวยงของทีมโครินเทียนส์สโมสรยักษ์ใหญ่จากซาวเปาโลก็ตามนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆของเด็กๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มักจะเชียร์ทีมท้องถิ่นตัวเอง ควบคู่ไปกับการเชียร์ทีมใหญ่ๆ จากเมืองหลวงอย่างริโอเดจาเนโรหรือซาวเปาโลไปด้วย
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาทำให้เราเห็นภาพชีวิตวัยเด็กที่ทั้งลำบาก ผจญภัยแล้วก็เต็มไปด้วยความฝันของฟิมิโนชัดเจนมากเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ตลอดคือ ความผูกพันที่เขามีต่อบ้านเกิด
ใช่ครับ นั่นเป็นสิ่งที่เขาย้ำอยู่เสมอในบทนี้เลย คือการไม่ลืมรากเหง้า ไม่ลืมว่าตัวเองมาจากไหน เขาบอกว่าทุกครั้งที่มีโอกาสได้กลับไปที่เมืองมาเซโย เขาจะต้องหาเวลาแวะกลับไปเยี่ยมย่านทรปิเช่เสมอ
แม้ว่าทุกวันนี้พอกลับไปมองด้วยสายตาคนที่โตขึ้น เห็นโลกกว้างมาแล้ว ทุกอย่างในความทรงจำวัยเด็ก ทั้งบ้าน ถนน ร้านค้า มันจะดูเล็กลงไปถนัดตาเลยก็ตามนะคะ
ครับ แต่เขาก็ยอมรับว่ามันมีการพัฒนาขึ้นนะ ถนนหนทางบางส่วนก็ดีขึ้น มีการปูพื้นคอนกรีต มีตึกใหม่ๆ เกิดขึ้นมาบ้าง
แต่ความผูกพันมันไม่ได้อยู่แค่ในความรู้สึกหรือการกลับไปเยี่ยมเยียนนะคะ พอเขาประสบความสำเร็จในอาชีพ มีฐานะดีขึ้นจากการไปเล่นในยุโรป โดยเฉพาะที่เยอรมนี สิ่งแรกๆที่เขาทำเลย คือการตอบแทนครอบครัวและชุมชน
เขาทำอะไรบ้างครับ
ก็ซื้อบ้านหลังใหม่ให้คุณพ่อคุณแม่ ย้ายครอบครัวไปอยู่ในย่านที่ดีกว่า ปลอดภัยกว่า สะดวกสบายกว่าเดิมแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาทิ้งชุมชนเก่านะคะ
ครับ
เขายังคงกลับไปช่วยเหลือผู้คนในย่านตราพิเช แล้วก็ชุมชนอื่น ๆ ที่ลำบากอยู่เสมอ ทั้งบริจาคของเล่นให้เด็ก ๆ บริจาคอาหารสิ่งของจำเป็น
นอกจากการบริจาคสิ่งของแล้ว เห็นว่ามีเรื่องการทำงานด้านศาสนาด้วย
ใช่ค่ะ ฟิมิโนเป็นคริสเตียนที่ค่อนข้างเคร่งครัด เขาก็ได้ร่วมมือกับศิษยาภิบาลในท้องถิ่น ทำงานเผยแผ่ศาสนา ให้ความช่วยเหลือด้านจิตใจกับผู้คนในชุมชนยากจนด้วย ถือเป็นการตอบแทนในหลาย ๆ มิติเลยค่ะ
น่าชื่นชมจริง ๆ ครับ เขาดูภูมิใจที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้
มาก ๆ เลยค่ะ เขารู้สึกภูมิใจที่เรื่องราวชีวิตเขาสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เด็ก ๆ ในบ้านเกิดได้ ไม่ใช่แค่ในย่าน Trapiche แต่รวมถึงเด็กๆ ทั้งในเมืองมาเซโย แล้วก็รัฐอาลาโกอาสทั้งหมดเลย
ครับ เขาอยากจะส่งต่อความเชื่อความหวังว่า ถึงแม้จะมาจากจุดที่ยากลำบาก แต่ถ้ามีความฝัน มุ่งมั่น ขยันซ้อม และที่สำคัญคือ เลือกเดินในทางที่ถูก ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือความรุนแรง ทุกคนก็สำเร็จได้
เหมือนกับที่เขาเองก็เคยมีความฝันอยากจะเป็นเหมือนไอดอลในวัยเด็ก
ถูกต้องครับ เขาบอกว่าตอนเด็กๆ เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับโรนัลดินโญ่สุดยอดนักเตะเทคนิคแพรวๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กบราซิลทั้งประเทศ
การที่วันนี้เขามาถึงจุดนี้ได้ เขาก็อยากจะเป็นแสงสว่างและความหวังให้เด็กรุ่นต่อไปเช่นกันนะคะ
ฟิมิโนปิดท้ายบท Ball on the Roof นี้ไว้อย่างน่าประทับใจนะครับ เขาบอกว่าเขามักจะคิดถึงวันเวลาเก่าๆ ในวัยเด็กอยู่เสมอ คิดถึงความเรียบง่าย ความสุขเล็กๆ น้อยๆ แม้จะต้องเจอความลำบากบ้างก็ตาม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอพรจากพระเจ้า ให้ได้มีโอกาสย้อนเวลากลับไปสัมผัสความทรงจำเหล่านั้นได้อีกสักครั้ง เหมือนได้นั่งดูหนังเรื่องเยี่ยมเรื่องหนึ่งเลย
ครับ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้เขาจะเดินทางมาไกลแค่ไหน แต่หัวใจเขาก็ยังผูกพันอยู่กับจุดเริ่มต้นที่มาซิโอเสมอ
นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของเรื่องราวชีวิตวัยเด็กอันเข้มข้นของ Roberto Firmino ที่ถ่ายทอดผ่านบทที่ สอง ของหนังสือ Si senor การได้เจาะลึกเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เราเห็นเลยว่าก่อนนักบอลคนหนึ่งจะก้าวขึ้นมาสู่ระดับโลกต้องผ่านอะไรมาบ้าง
จริงครับ มันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่คือสภาพแวดล้อมที่บีบคั้น ความรักอันบริสุทธิ์ต่อฟุตบอล ความผูกพันในครอบครัว ชุมชน รวมถึงโชคชะตาและจังหวะโอกาสที่เข้ามา ทั้งหมดนี้รวมกันเป็น Roberto Firmino ที่เรารู้จักกันวันนี้
เป็นเรื่องราวที่ทั้งสนุก ตื่นเต้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
ใช่เลยครับ หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้ จะได้ทำให้หลายคนได้รู้จักและเข้าใจในตัวตนของบ๊อบบี้เฟอร์มิโนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เวลาของ Wonders Football ก็หมดลงแล้วครับ
อย่าลืมติดตาม Wonders Football นะคะ กดติดตาม กด subscribe ช่องของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับฟุตบอลที่เราจะนำมาฝากกันอีกค่ะ การติดตามของทุกคนคือกำลังใจสำคัญมากๆของพวกเรานะคะ
และแน่นอนครับ รอติดตามเรื่องราวบทต่อไปจากหนังสือ Si senor ของ Roberto Firmino ที่เราจะนำมาเจาะลึกกันต่อในครั้งหน้านะครับ รับรองว่าเข้มข้นไม่แพ้กันสำหรับวันนี้ผมและปุ่นต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden light. Where a round ball rolls, a magnetic pull takes hold. 'Cause we wanna.